ข่าวดีล่าสุดพรุ่งนี้เตรียมเฮ 31 สิงหาคม 64 จะได้คนละ 2,000 บาทหรือไม่มาฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาทนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ก็ได้มีการออกมาแถลงนะคะ ทั้งกระทรวงเลยว่าจะทำการโอนเงินให้กับโรงเรียนนะคะ ภายใน 31 สิงหาคม 64 นะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนไปรับชมก็อยากขอกำลังใจค่ะ โดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะสำหรับเงินงบประมาณที่จะนำมาจ่ายให้กับนักเรียนนะคะ คนละ 2,000 บาท ยังไม่ถึงกระทรวงศึกษาธิการนะคะ หากได้รับเงินก็จะทำการจ่ายภายใน 7 วันนะคะ นายอัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ.นะคะ ได้เปิดเผยถึงการจ่ายเงินช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง 2,000 บาทนะคะ ว่านักเรียนที่จะได้รับเงินเยียวยาต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนนักเรียนของโรงเรียนที่ได้ลงข้อมูลไว้ณวันที่ 25 มิถุนายน 64 เมื่อมีรายชื่อเป็นนักเรียนที่อยู่ในสพฐ.แล้วก็จะจัดสรรเงินไปตามรายชื่อของนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนั้น โดยโรงเรียนจะจ่ายเงินให้เฉพาะนักเรียนที่มีตัวตนอยู่จริงเท่านั้น ส่วนนักเรียนที่ไม่มีชื่อในทะเบียนในวันที่ 25 มิถุนายน แต่มาเรียนเพิ่มเติมในโรงเรียนนั้น นักเรียนจะยังมีชื่ออยู่ที่โรงเรียนเดิม ทางโรงเรียนใหม่ก็ต้องเพิ่มชื่อนักเรียนเข้าไปแล้วรายงานไปยังเขตพื้นที่ หากว่านักเรียนมีเด็กย้ายออกก็ให้งดการจ่ายของเด็กคนนั้น และถ้าหากว่ามีเด็กมาเพิ่มแล้ว โรงเรียนมีเงินเหลือพอก็สามารถจ่ายเงินให้กับเด็กที่มาเพิ่มได้ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลไปยังเขตพื้นที่ หรือถ้ามีเด็กย้ายออกอย่างเดียวไม่มีย้ายเข้าก็ให้แจ้งข้อมูลไปที่ เขตพื้นที่ พร้อมกับโอนเงินที่เหลือเข้ามา โดยโรงเรียนสามารถโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ปกครองได้โดยตรง หรือว่าจ่ายเป็นเงินสดเลยก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ส่วนจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่อันนี้ก็ต้องรอนะคะว่าให้กระทรวงการคลังโอนเงินเข้ามาที่กระทรวงศึกษาธิการเสียก่อน ซึ่งขณะนี้เรื่องอยู่ที่สภาพัฒน์เมื่อตรวจสอบเอกสารครบถ้วนก็คาดว่าจะสามารถโอนเงินได้ไม่เกินสิ้นเดือนสิงหาคม ทั้งนี้เมื่อสพฐ.ได้รับเงินจัดสรรเมื่อไหร่ก็จะทำการโอนเงินไปยังบัญชีของเขตพื้นที่ภายในวันเดียวกันนั้น และให้เขตโอนต่อไปยังโรงเรียนภายใน 3 วัน เมื่อเงินเข้าบัญชีโรงเรียนแล้วขอให้โรงเรียนโอนเงินหรือว่าจ่ายเงินถึงมือผู้ปกครองภายใน 3 วันเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วทั้งกระบวนการขอให้จบภายใน 7 วันนะคะ สรุปแล้วนะคะ นักเรียนก็รอก่อนนะคะ ซึ่ง ทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ยังไม่ได้เงินจากกระทรวงการคลังนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการโอนเงินอะไรรับเงินแล้วบุ๋มจะมาแจ้งให้กับผู้ปกครองทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ ใครที่รอเงินเยียวยานักเรียนอยู่บ้าง ขอเสียงหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาหน่อย แล้วก็โรงเรียนไหนที่ จะจ่ายเงินสดหรือว่าจ่ายเป็นโอนผ่านบัญชีนะคะ เขาขอเลขเอกสารไปแล้วหรือยัง คอมเมนต์มาเพื่อเป็นข้อมูลด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมหรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะพ่อแม่คนไหนอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวผมจะรีบไปหาข้อมูลจากทางรัฐบาลมาทำเป็นคลิปตอบคำถามให้กับทุกๆคนแบบนี้อีกต่อไปสวัสดีค่ะ